ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมดูดวงด้วยตัวผมเองคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นและไม่ได้รับสอนนะครับโปรดระวังคนแอบอ้างนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อน ไม่ทักทายไปหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆ ไม่มีการชักชวนทำบุญใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครนะ แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายวันนี้นะ ก็จะเป็นการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยตามแนวทางสากลนิยมตามตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะหน้าไพ่มายังไงทำนายไปอย่างนั้นนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยวันนี้ เรามาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ว่ากันไปตามความเชื่อนะครับ มีศรัทธามีความเชื่อ ดูเป็นแนวทาง มีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้ แต่คุณที่ได้มารับชมคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาเสี่ยงทายไปด้วยกันดูเพลินๆนะครับ โอเค ความโชคดีราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณไพ่ใบแรกของวันนี้คือ โอ้สี่ดาบ Four of Swords คุณเหนื่อยล้า คุณต้องการการพักผ่อน บางท่านทำงานหนัก บางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวเล็กๆน้อยๆไม่ใช่โรคใหญ่โตอะไรมากมาย แต่มันก็อาจจะบั่นทอนสุขภาพทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บางท่านที่สุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้ป่วยอะไรแต่กังวลล่วงหน้า หรือมีญาติที่เจ็บป่วย ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่แข็งแรงอะไรแบบนี้ทำให้คุณมีความกังวลนะครับ ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณต้องการการพักผ่อนสักหน่อย ชีวิตนี้ยังมีอะไรดีๆอีกมากมายรอคุณอยู่ คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในบุญเก่าของคุณ ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมถ้าตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีมาโดยตลอดทำดีย่อมได้ดีแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นนะครับ โอเค มาดูกันต่อเลยนะ ใบถัดไปจะเป็นอะไรมาเสี่ยงทายกันนะครับนะ ใบต่อไปจะเป็นอะไรสี่ดาบไปแล้วใบที่2จะเป็นอะไร นี่ไงล่ะ7ถ้วย Seven of Cups คุณจะมีทางเลือกที่ดีเข้ามา ชีวิตจะมีทางไปมีทางเลือกมีทางออก ถ้าใครบอกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีทางเลือกทำอะไรก็ต้องอยู่ในภาวะจำยอมหรือว่าเหมือนจะหลังชนฝาคุณไม่ต้องกลัว นับจากนี้ไปใครเคยลำบากจะลืมตาอ้าปากได้ด้วยเหตุบางประการตามความเชื่อนะครับ ดวงชะตาคุณดีขึ้นความเจ็ดถ้วยนี้มันไม่ขัดสนนะ มันมีตัวเลือกเยอะด้วย อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณหรือไม่ เพราะบางทีตัวเลือกบางอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับเราเสมอไป อาจจะต้องพินิจพิจารณาสักหน่อยเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสองใบแรกยังบอกอะไรได้ไม่มากนัก เดี๋ยวมาดูไพ่ใบขยายถัดๆไปกันนะครับ แล้วก็ขอใบที่3ช่วยแนะนำหน่อยสิครับ โอ้โห เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands คุณยังมีภาระหรือกังวลล่วงหน้าอยู่ใบนี้จริงๆไม่ใช่ภาระใหญ่โตอะไรเจ็ดไม้เท้ามันเป็นเรื่องประจำวันการกินอยู่หลับนอนพักผ่อนรายจ่ายต่างๆซึ่งใครๆก็มีแต่บางทีคุณกังวลเกินมากไปสักนิดขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะยกตัวอย่างว่าปัญหามีอยู่10 20แต่คุณกังวลไปเป็นร้อยเป็นพันแบบนี้ทำให้คุณเครียดเกินกว่าปกติมิน่าละสี่ดาบถึงออกมาใบแรกเลยว่าคุณต้องการการพักผ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ มาดูกันต่อสิ ผ่านไป3ใบยังวนเวียนอยู่กับการเหนื่อย แต่ว่ามันก็เป็นการเหนื่อยแล้วดีเพราะมีตัวเลือกเข้ามานะจะมีตัวเลือกมีทางเลือกมีทางออกเข้ามา ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดโอ้ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดพูดไม่ทันขาดคำดีแล้วดูนะ3ถ้วย Three of Cups ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองยินดีผู้คนชูถ้วยชัยโยโห่ร้องปรากฏออกมาแล้วนะครับไม่ธรรมดา3ถ้วยตำราสากลว่าไว้ความเฉลิมฉลองยินดีงานมงคลพิธีมงคลกิจการดีๆเกิดขึ้นแน่นอน3ถ้วยไม่ใช่3เศร้านะ3เศร้านั้น3ดาบนะครับคนละอันกัน3ถ้วยนี่ยินดีเห็นคนชัยโยไหมนี่ ชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ บางทีคุณจะมาถามว่าปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่เอ้าคอยดูทำคุณงามความดีก่อนคิดดีทำดีก่อนแล้วคอยรอดูผลดีๆนะโอเคมาต่อกันนะครับ ถ้าคุณมีความเชื่อถ้าคุณมีความศรัทธาสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนย้ำว่าความเชื่อความศรัทธาไม่ใช่การงมงายนะ เชื่อแบบมีเหตุผลมีหลักเหตุผล มีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลการทำดีได้ดีอะไรแบบนี้ ไม่ใช่สมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นนั่งเฉยๆแล้วรอให้ดวงดีขึ้นอย่างนั้นก็ไม่ได้เช่นกันนะครับต้องลงมือทำด้วยนะโอเค8เหรียญ ก้าวหน้าความเจริญมาละไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเงินที่ดี8เหรียญตามตำราสากลว่าไว้หมายถึงการเงินที่จะงอกงามงอกเงยจากการทำงานอยู่เฉยๆไม่ได้ตังค์นะจ๊ะต้องทำงานใบนี้ ขยันขันแข็งแลกมาด้วยความสามารถยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะประมาณนี้ความ8เหรียญชัดเจนมากในด้านการงานการเงินและถ้าจะตีความด้านความสัมพันธ์หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณกับใครก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้จะค่อยๆเติบโตโดยลำดับ โอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ พลังงานดีขึ้น บอกแล้วตอนนี้คุณเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นถูกไหมครับก่อนดูคลิปนี้คุณเครียดอยู่ แล้วพอได้ดูมาสักพักคุณเริ่มสบายใจมากขึ้น <laughs> ตามหน้าไพ่9ถ้วยสบายใจได้เลย อิ่มหนำสำราญมีความสุขบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์9ถ้วยอยากได้อะไรจะได้อยากมีอะไรจะมีที่ไม่เกินวาสนานะที่ไม่เกินวาสนาไม่เกินกำลังบุญเก่าไม่เกินบุญปัจจุบันประมาณนี้ทยอยได้มาจากความซื่อสัตย์สุจริตอ้าวคอยดู9ถ้วย คุณที่เคยลำบากจะลืมตาอ้าปากได้คุณที่สุขสบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นและใบนี้ยังบ่งบอกถึงคนที่มีจิตอิสระมีชีวิตที่เลือกได้ด้วยตัวเองอีกนะครับไม่ธรรมดา โอเคไปดูกันต่อนะ แล้วก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากความเครียดตอนแรกผมว่าคุณเริ่มคลายกังวลแล้ว ขอให้เชื่อขอให้ศรัทธานะ ลองดูนะครับไม่เสียหายไม่เสียสตางค์นะครับนะความเชื่อความศรัทธาในทิศทางที่ถูกต้องไม่เสียหายไม่เสียสตางค์บางท่านอยากทำบุญไม่มีสตางค์ทำบุญได้ไหมได้อนุโมทนากับเขาเลยไม่ต้องเสียสตางค์เห็นใครทำดีทำบุญอนุโมทนาด้วยนะก็ได้ด้วย สองไม้เท้ายินดีด้วย Two of Wands ความเจริญก้าวหน้าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่มีโอกาสได้สิ่งที่รอคอยกำลังจะมาอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่ว่าคุณรอสิ่งนั้นใหญ่โตแค่ไหนถ้ารอเรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆก็ได้ไวหน่อยแต่ถ้ารอเรื่องใหญ่ๆยากๆก็อาจจะนานหน่อยแต่เชื่อว่าไม่เกินวาสนาไม่เกินกำลังเพราะดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วสองไม้เท้าดวงเปิดฟ้าเปิดทางสว่างท้องฟ้าโปร่งการมองการไกลมองไปในทิศทางข้างหน้ามองเห็นความหวังทั้งหลายกำลังมาและการติดต่อสื่อสารทางไกลก็เด่นนะครับใบนี้แถมให้นิดนึงนะมีความหมายเพิ่มเติมว่าถ้าจะติดต่อต่างประเทศทำงานออนไลน์ออกสื่อโชว์ความสามารถทำได้คุณที่อยากเป็น creator influencer หรือว่าทำคลิปลงออนไลน์ใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสที่ผลงานคุณจะไปไกลถึงต่างชาติมีโอกาสที่ผลงานคุณจะมีการเผยแพร่ไปไกลถึงต่างชาติต่างประเทศมีผู้ติดตามทั่วโลกอ้าวนี่ว่ากันตามหน้าไพ่ไม่ได้โม้จริงๆนะ ส่วนจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณด้วยนะครับความตั้งอกตั้งใจและความสม่ำเสมอด้วยไม่ใช่ยกตัวอย่างนะอัพคลิปวันเดียวแล้วไม่ทำอีกแล้วเว้นไปเดือนนึงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะสมมุติคนที่อยากจะทำงานออนไลน์อะไรแบบนี้ลองดูนะครับแล้วก็ ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญยินดีด้วยสี่ไม้เท้าพูดไม่ทันขาดคำขอให้มีความสม่ำเสมอขอให้มีความตั้งใจ เป้าหมายคือความมั่นคงความมั่นคงมาแล้วสี่ไม้เท้าไพ่แห่งการเฉลิมฉลองยินดีซุ้มประตูแห่งงานมงคลนี้ตีความได้หลายอย่างอย่างแรกคือชีวิตคุณจะมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นมั่นคงมั่งคั่งไม่ได้แปลว่านอนปุ๊บตื่นมารวยปั๊บไม่ใช่อันนั้นมันก็เกินจริงนะครับเอายึดหลักความจริงหลักเหตุผลหมายความว่าขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตตั้งใจทำทุกสิ่งให้เต็มความสามารถ แล้วในแต่ละวันของคุณจะมีคุณค่าคุณจะอยากตื่นขึ้นมาแต่ละวันอย่างมีความสุขขยันไปทำงานไปทำงานอย่างมีความสุขไปทำงานไปทำภารกิจอย่างมีความสุขมีความกระตือรือร้นทั้งวันความสำเร็จอยู่ไม่ไกลและใบนี้ยังมีความหมายที่2ด้วยว่าถ้าคุณคาดหวังเรื่องคู่ครองชีวิตครอบครัวใบนี้จริงๆเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยในบริบทของความสัมพันธ์คนที่มีคู่คนที่จีบกันหรือคนที่กำลังคบหากันมีโอกาสคบหายาวถึงขั้นแต่งงานนะครับเอาเป็นว่าใบนี้ออกมาขอให้สบายใจเลยว่าความมั่นคงใดๆกำลังจะเกิดขึ้นหรืองานมงคลใดๆกำลังจะเกิดขึ้นในบางท่านที่ไม่มีวี่แววมาก่อนก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ตามหัวข้อเอาคอยดูจริงๆอย่างเร็วนะนับไปเลยจากวันนี้ 1-3 เดือนอย่างช้า 6 เดือนอย่างช้าที่สุด 1 ปีควรจะเห็นผลบ้างถ้า 1 ปีแล้วยังไม่เห็นผลแปลว่าคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างผิดพลาดนะครับอันนั้นก็ต้องไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งดวงก็ส่วนดวงการกระทำก็ส่วนหนึ่งดังกล่าวนะจะพึ่งดวงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ดวงดีแล้วต้องขยันปฏิบัติด้วยนะ อ๋อ พูดไม่ทันขาดคำให้ขยันปฏิบัติอัศวินไม้เท้าออกมาใบนี้ confirm ว่ายิ่งขยันยิ่งดียิ่งทำเยอะยิ่งดีทำเยอะไม่ได้หมายความว่าให้หักโหมไม่หลับไม่นอนไม่ใช่นะทำเยอะคือทำตามกำลังมีแรงแค่ไหนทำเท่านั้นมีทุนแค่ไหนทำเท่านั้นแต่ไม่ย่อท้อแบบอัศวินไม้เท้าค่อยๆเติบโตค่อยๆทำไปสู้งานหนักเอาเบาสู้แบบนี้ตามกำลังอย่าฝืนนะครับอย่าให้เกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาย้ำว่าทำงานตามกำลังไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นแต่ขอให้สม่ำเสมอแบบอัศวินไม้เท้าไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งไม่ต้องรีบแต่ก็ไม่ช้าและก็ไม่หยุดก้าวหน้าแน่นอน นะครับ มาดูกันต่อนะ ข่าวดีราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณ ความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นแน่นอนตามหน้าไพ่ที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติ Judgment โชคดีฟ้าประทานเทพประทานพรมาแล้วคุณทำอะไรคุณจะได้อย่างนั้นเป๊ะเป๊ะจำใบนี้ไว้เลย Judgment คำพิพากษาเทพประทานพรพรจากฟากฟ้ามาแล้วทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีและบุญกุศลที่ทำมาแต่ก็ต้องติงตรงๆเตือนตรงๆนิดเดียวว่าถ้าเคยทำผิดพลาดมาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ต้องรับผลของความผิดพลาดนั้นด้วยนะครับแล้วก็รีบแก้ไขซะคนเรามีเวลาเสมอนะครับมีโอกาสในการแก้ตัวแก้ไขเสมอมีสติขึ้นมาเคยทำผิดพลาดใดๆแก้ไขซะแล้วทำให้มันถูกต้องคุณจะได้ผลดีจากการทำใช้ชีวิตอย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับโอเคไปกันต่อ แล้วก็ พลังงานดีขึ้นเรื่อยๆ โชคดีกำลังค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าดี โอ้โห Devil ความอิ่มหนำสำราญทางโลกมาแล้วคุณไม่ต้องกลัว Devil มา Devil เป็นไพ่มีดีมีร้ายผมกล่าวไว้เสมอว่าใบนี้ถ้าเราควบคุม Devil ได้นะเราจะอิ่มหนำสำราญทางโลกอยากมีอะไรได้มีอยากกินอะไรได้กินทรัพย์สมบัติทางโลกเต็มเปี่ยมแต่ก็อย่าลืมทางธรรมนะครับอย่าลืมทางธรรม balance ให้ดีทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียเพราะถ้าคุณเผลอมีกิเลสมากไปเนี่ย Devil ครอบงำคุณคุณก็จะลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายแต่ถ้าคุณควบคุม Devil ได้คุณจะมีความสุขทางโลกและมีเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยอ้าวไม่ธรรมดาอยากได้อะไรจะได้ตามกำลังตามวาสนาในสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับโอเคไปกันต่อนะ ไม่ธรรมดา เปิดมาใบแรกเหมือนจะเครียดเหมือนจะเหนื่อยแต่ดวงดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ว่าไปตามหน้าไพ่เลยนะครับ โอ้ เหมือนไพ่จะรู้ใจเรา Hermit ออกมาฤาษีออกมาการพักผ่อนการสงบการปฏิบัติธรรมการอยู่ในศีลในธรรมเมื่อกี้มี Devil ผมพูดไว้ไม่ผิดเลยถูกไหมครับนะพูดไม่ทันขาดคำเลยเรื่องทางโลกทางธรรมเมื่อกี้มี Devil มี Hermit ออกมาปีศาจกับฤาษี แบ่งภาคให้ชีวิตให้ดีๆ ด้านสนุกสนานมีความสุขก็เต็มที่ ด้านพักผ่อนปฏิบัติธรรมก็เต็มที่ประมาณนี้ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียดังกล่าว การปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปวัดไปสถานปฏิบัติธรรมนั่งหลับตาทั้งวันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ถ้าทำได้ก็ดี แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ขอให้ทำใจสงบอยู่ที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจ ถ้าใจสงบก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้โอเค ไปกันต่อ ทางโลกทางธรรมออกมาคู่กันเลยไพ่รู้ใจเราจริงๆ แล้วก็ ปาฏิหาริย์ดีๆนะครับ ข่าวดีโชคดีเราปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ โอ้โหความร่ำรวยมาแล้ว สาธุรับด้วยคนมารับความโชคดีไปพร้อมๆกัน ว่ากันตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่อ 9 เหรียญ Nine of Pentacles ปรากฏออกมาจากการเสี่ยงทายใดๆก็แล้วแต่ทำนายเบื้องต้นเลยเอาตามตรงเลยความเป็น 9 เหรียญเงินทองสะพัดรายรับรายจ่ายสมดุล balance ดี บริหารดีๆ มีเงินเก็บด้วย เป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรือเศรษฐีดั้งเดิมก็ได้ทั้งนั้นความ9เหรียญนี้บางท่านยังไม่มีเงินมาก แต่มีมรดกมีโอกาสขายมรดกได้ หรือมีโอกาสได้ทรัพย์จากเสน่หาอะไรแบบนี้ นี่คือการเงินที่ชัดเจน และใบนี้ยังตีความด้านความสัมพันธ์ด้านชีวิตส่วนตัวได้ด้วยว่า ความสัมพันธ์ใดๆชีวิตส่วนตัวใดๆของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าโดยลำดับ อย่าลืมว่าตอนแรกมี 8 เหรียญไปแล้ว 8 เหรียญกำลังเติบโต 9 เหรียญคือผลของการเติบโต เติบโตโดยลำดับสมหวังโดยลำดับเอาไม่เอา แต่ย้ำนะว่าดวงดีแล้วต้องปฏิบัติดีด้วยไม่ใช่นั่งรอดวงอย่างเดียวโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ยินดีล่วงหน้า อะไรที่คุณคาดไม่ถึงในทางที่ดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนขอเพียงมีศรัทธาและตั้งใจทำความดีนะครับ โอ้โห น่ารักมาแล้วไพ่โปรดของผม Strength สิงโตกับสาวแกร่ง ใบนี้ตำราสากลกล่าวไว้ชัดเจนว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ทุกปัญหาคุณจะเอาอยู่ สิงโตดุดุตามตำราหญิงสาวแกร่งกอดคอไว้อย่างเชื่องเชื่องแบบนี้ยอมให้หญิงสาวกอดได้หมายถึงสิงโตยอมสยบให้กับคุณเทียบเท่าปัญหาที่ผ่อนคลายทุกอย่างคลี่คลายปัญหาต่างๆ ต้องยอมให้คุณหมายความว่าคุณชนะนะครับ คุณเป็นผู้ชนะแก้ไขทุกปัญหาได้เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายดังกล่าว และชาวราศีสิงห์ก็เด่นด้วยนะครับไม่ธรรมดา ใบนี้มายินดีด้วยเลย ปัญหาคลี่คลายแน่นอน มากบ้างน้อยบ้างเร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่วาสนาอีกเช่นกัน และการปฏิบัติด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์โชคดีที่จะเกิดกับคุณ โอ้อัศวินดาบมาและความก้าวหน้า Knight of Swords ความก้าวหน้าบางอย่างจะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว ตอนแรกมีอัศวินไม้เท้าบางอย่างอาจจะมาช้า แต่บางอย่างก็จะมาเร็วขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นคืออะไร กิจกรรมบางอย่างให้ผลตอบแทนไวคุณก็ได้เร็ว กิจกรรมบางอย่างให้ผลตอบแทนช้าก็ได้ช้าทำใจสบายๆจะได้ช้าบ้างเร็วบ้าง ทวงดุลสมดุลกันไปนะครับ ชีวิตเราย่อมมีอะไรหลากหลาย ทันใจบ้างไม่ทันใจบ้าง แต่คุณจะได้มานะ ค่อนข้างทันใจด้วย อย่าลืม Strength เมื่อกี้สิงโตเมื่อกี้ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย นะครับ เรื่องที่หนักอกหนักใจจะกลายเป็นเรื่องง่าย โอเค มาดูกันต่อนะ ขออีกสัก2ใบนะครับวันนี้ ส่งท้ายสวยๆ พลังงานวันนี้ดีมาก ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าใครไม่มีทางเลือกจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาให้เลือกอย่างหลากหลาย 4ถ้วยระวังอารมณ์นิดหนึ่งบางทีนะบางสิ่งดีๆเข้ามาแต่คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจไม่สบอารมณ์เรียกว่าบางทีเจอของดีแต่ไม่ตรงจริตก็ให้ระวังความรู้สึกให้ระวังความคิดไว้สักหน่อยลองเปิดตาเปิดหูเปิดตาเปิดใจดูก่อนบางอย่างอาจจะไม่ตรงใจคุณนักแต่มันดีมันให้ผลดีเหมือนอาหารบางอย่างไม่อร่อยแต่ดีต่อสุขภาพลองเปิดใจรับดูก่อนนะครับ ส่วนของอร่อยค่อยว่ากันนะ เอาสุขภาพเอาชีวิตที่ดีก่อน เหมือนออกกำลังกายอ่ะโอ้เหนื่อยขี้เกียจแต่มันดีต่อสุขภาพประมาณนั้นเลย แล้วก็ โอ้โหรวยแล้ว10เหรียญมีโอกาสรวยใช้คำนี้ใช้คำว่ามีโอกาสเพราะคงไม่อาจจะตื่นปุ๊บรวยปั๊บอันนั้นก็เวอร์ไปเราทำนายตรงๆตามหน้าไพ่ความ10เหรียญคุณเติบโตโดยลำดับคุณดูนะ มี8เหรียญตอนแรกมี8เหรียญค่อยๆทำงานค่อยๆโตค่อยๆเก็บเงินนะ9เหรียญทรัพย์สมบัติที่เพิ่มขึ้น แล้วตามมาด้วย10เหรียญเติบโตโดยลำดับจริงๆ8เหรียญ9เหรียญ10เหรียญเติบโตโดยลำดับปาฏิหาริย์บางอย่างที่คุณเหลือเชื่อว่าฉันจะมาได้ถึงจุดนี้ได้หรือไม่อย่างไรมันจะเกิดขึ้นย้ำเลยว่าให้มีศรัทธาและก็อยู่ในคุณงามความดี เจริญก้าวหน้าแน่นอนทำดีได้ดีขอให้เชื่อมั่น แล้วก็ ขออีกใบนะครับ โอ้โห The High Priestess เตรียมตัวรับความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับใบนี้นะ High Priestess นักบวชหญิงคุณจะมีความสุขทั้งทางโลกทางธรรมอ่ะอีกสักใบไหม อีกสักใบนะส่งท้ายนะครับ พลังงานกำลังดีผมอยากจะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราส่งท้ายวันนี้หรือไม่ มาลุ้นไปด้วยกันทำใจสบายๆเชื่อมั่นในคุณงามความดีเชื่อมั่นในโชคชะตาเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ศรัทธาในคุณงามความดีสิ่งดีๆจะตามมา1เหรียญ โปะเช Ace of Pentacles โชคดีมาแล้วโชคลาภมาแล้วสิ่งดีๆมาจากฟากฟ้าตามความเชื่อตำราสากลว่าไว้เมื่อ1เหรียญปรากฏคุณจะได้รับสิ่งดีๆเกินคาดขนาดใหญ่มหึมาจากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็นจากมือเทพเจ้ามือพระเจ้าตามความเชื่ออะไรก็ว่ากันไปไม่ต้องสงสัยว่าจะได้มาอย่างไรขอเพียงทำเหตุให้ดีผลย่อมดีมีศรัทธานะครับขอให้เชื่อมั่นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ